เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่า แค่คำพูดเนี่ยนะ จะสามารถเปลี่ยนโชคชะตาจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ขนาดนั้นเลยเหรอ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ผ่านนิทานชาดกสุดคลาสสิกของไทย เรื่องราวของโคนันทวิสาร กับพลังของคำพูดที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ คือถ้าจะให้พูดถึงอะไรสักอย่างที่มันพลิกเกมจากที่แพ้แน่ ๆ ให้กลับมาชนะแบบสวย ๆ ได้เนี่ย หลายคนอาจจะนึกถึงโชคชะตา หรืออะไรที่มันเหนือธรรมชาติใช่ไหมครับ แต่เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันง่ายกว่านั้นเยอะ มันคือคำพูดของเรานี่แหละ เรื่องราวนี้จะทำให้เห็นภาพเลยว่า มันเป็นไปได้ยังไง เอาล่ะครับ เรื่องนี้มันเริ่มที่นี่ มีพราหมณ์เฒ่าอยู่คนหนึ่งครับ คือแกจนมากนะ แต่ใจดีสุดๆเลย แล้วความรักทั้งหมดของแกเนี่ยก็ทุ่มไปที่เจ้าโคตัวหนึ่ง ชื่อว่านันทวิสาร เป็นโคเผือกที่แกเลี้ยงดูมาเหมือนลูกแท้ๆเลยล่ะครับ แล้วตรงนี้แหละครับ คือจุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องเลย ความผูกพันของสองชีวิตนี้ มันไม่ใช่แค่เจ้าของกับสัตว์เลี้ยงธรรมดาธรรมดานะครับ มันคือความรักแบบครอบครัวเลย ทุกครั้งที่พราหมณ์ดูแลเอาใจใส่เนี่ย เจ้านันทวิสารมันรับรู้ได้หมดเลย แล้วในใจมันก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่า สักวันหนึ่งนะ จะต้องตอบแทนบุญคุณนี้ให้ได้ แล้ววันนั้นก็มาถึงจริง ๆ ครับ นันทวิสารเห็นเลยว่าเจ้านายของมันลำบากแค่ไหน มันเลยปิ้งไอเดียขึ้นมา ใช้พละกำลังมหาศาลของตัวเองนี่แหละ จัดการเดิมพันครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนชีวิตของพราหมณ์ไปเลย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เกวียนเนี่ยไม่ใช่แค่เล่มเดียวนะ แต่เป็นเกวียนที่อัดกรวดอัดทรายมาเต็มๆร้อยเล่ม ผูกต่อกันยาวเป็นหางว่าวเลย โอ้โห ภารกิจที่ดูแล้วแบบเป็นไปไม่ได้ชัดๆ แต่นันทวิสารบอก ผมทำได้ อาสาจะลากมันทั้งหมดด้วยตัวเดียวเลย เดิมพันครั้งนี้คือเดิมพันด้วยทุกสิ่งทุกอย่างจริง ๆ ครับ แล้วเงินเดิมพันนี่สิครับ หนึ่งพันกหาปณะโห เยอะมากนะ คือถ้าให้เทียบกับสมัยนี้ มันคือเงินที่แบบเปลี่ยนชีวิตพราหมณ์จนๆ คนหนึ่งจากที่ไม่มีอะไรเลย ให้กลายเป็นคนมีอันจะกินได้สบายๆเลยครับ และแล้ววันนั้นก็มาถึง วันตัดสินชะตาคน นี่มามุงดูกันเต็มไปหมดเลยครับ บรรยากาศมันตึงเครียดมาก ส่วนพราหมณ์เองเนี่ยโอ้โห ในใจคงแบบทั้งลุ้น ทั้งกลัวปนกันไปหมด แต่แล้วในวินาทีที่กดดันที่สุดนั่นแหละครับ ความกลัวมันก็เข้ามาครอบงำจิตใจของพราหมณ์จนหมดสิ้น แทนที่จะเป็นคำพูดดีๆ ให้กำลังใจ กลายเป็นว่าแกตะคอกใส่โคที่แกรักเหมือนลูกว่า ไอ้โคโกง ไอ้โคโง่ ลากไปเดี๋ยวนี้ คือสิ่งที่พูดออกมาเนี่ย มันไม่ได้มาจากความโกรธนะ แต่มาจากความกลัวที่อยู่ลึกสุดๆ ในใจแกเลย แล้วเป็นไงรู้ไหมครับคำพูดพวกนั้นมันเหมือนมีดเลยนะ ทิ่มเข้าไปในใจของนันทวิสารเต็มๆ มันไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้จากพ่อของมันมาก่อนเลย มันก็คงจะงง คงจะน้อยใจทำไมทำไมพ่อพูดกับเราแบบนี้ ความรู้สึกเสียใจนี่แหละครับ ที่มันตัดกำลังทั้งหมดของมันไปเลย ร่างกายที่แข็งแกร่งมากๆ เนี่ย กลับยืนนิ่งสนิทเพราะใจมันพังไปแล้ว ผลก็เลยออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ พราหมณ์แพ้พนัน เสียเงิน หนึ่งพัน กหาปณะไปเลย แต่สิ่งที่แกเสียไปมากกว่าเงินอีกนะ คือความไว้ใจจากสัตว์ที่รักแกที่สุด แกคงทรุดลงไปนั่งแบบทั้งผิดหวังทั้งอาย ไม่รู้จะทำยังไงเลย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ ท่ามกลางความสิ้นหวังเนี่ยแหละ นันทวิสารถึงจะเจ็บปวดแค่ไหน แต่ความรักที่มันมีต่อพราหมณ์มันมีมากกว่า มันเลยเดินเข้าไปหาเจ้านายเงียบๆ แล้วบอกเลยว่าที่เราแพ้เนี่ยมันเพราะอะไรกันแน่ แล้วก็ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง โอกาสที่จะแก้ตัว แผนแก้ตัวที่นันทวิสารบอกพราหมณ์เนี่ยนะครับ ง่ายมากเลย บทเรียนสำคัญก็คือ ความผิดมันอยู่ที่คำพูดหยาบคายของท่านนั่นแหละ แล้วก็เสนอให้ไปพนันใหม่อีกรอบ คราวนี้เอาเงินเป็นสองเท่าเลย สองพัน กหาปณะ โดยมีข้อแม้ข้อเดียวคือ พราหมณ์ต้องสัญญาว่าจะใช้แต่คำพูดดีๆ คำพูดที่ออกมาจากความรักจริง ๆ พอถึงวันเดิมพันครั้งที่สองนะครับ เงินรางวัลนี่คูณ สอง ไปเลย คราวนี้พราหมณ์ไม่ได้แค่ท่องจำคำพูดนะ แต่แกพูดออกมาจากใจจริง ๆ ใจที่รู้สึกผิดและเต็มไปด้วยความรักที่มีต่อนันทวิสาร ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุดเท่าที่เคยมีมา แกพูดว่า นันทวิสาร ลูกพ่อ เจ้าจงลากเกวียนทั้งร้อยเล่มนี้ไปเถิดนะลูกรัก แล้วนี่แหละครับ ปาฏิหาริย์ที่เกิดจากพลังของคำพูดจริง ๆ พอได้ยินคำพูดที่อ่อนโยนแบบนั้นเท่านั้นแหละพลังทั้งหมดในตัวนันทวิสารมันแบบพุ่งขึ้นมาเลย มันรวบรวมกำลังใจทั้งหมดแล้วออกแรงฮึดเดียว เกวียนทั้งร้อยเล่มที่หนักอึ้งเคลื่อนไปข้างหน้าแบบง่ายๆ เหมือนไม่มีน้ำหนักเลย โอ้โห ชัยชนะครั้งนี้มันสุดยอดจริง ๆ ครับ พราหมณ์ได้เงินรางวัลมาตั้ง สองพัน กหาปณะไม่ใช่แค่ได้ทุนคืนนะ แต่ได้กำไรมาอีกเพียบเลย แล้วทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะกำลังของนันทวิสารอย่างเดียวนะครับ แต่มันเกิดขึ้นเพราะพลังที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น พลังของปิยวาจา เรื่องนี้มันสอนอะไรเรากันแน่ หัวใจของนิทานเรื่องนี้จริง ๆ แล้ว มันก็คือหลักธรรมง่าย ๆ แต่แบบทรงพลังมาก ๆ ที่เราเรียกว่าปิยวาจานี่แหละครับ ดูสไลด์นี้สิครับ เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยใช่ไหมครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย ครั้งแรกคำพูดหยาบคาย ผลคืออะไร แพ้ สิ้นหวัง แต่พอมาดูฝั่งขวา ครั้งที่สองคำพูดดีๆ ให้กำลังใจ ผลคือชัยชนะ ความสัมพันธ์ของเหตุกับผลนี่มันชัดยิ่งกว่าชัดอีกนะ คำว่าปิยวาจาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่การพูดจาเพราะๆนะ แต่มันลึกกว่านั้น มันคือการสื่อสารที่สร้างพลังบวก เป็นคำพูดที่ช่วยเยียวยาจิตใจคนได้ ช่วยสร้างกำลังใจให้คนอยากจะสู้ต่อ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดเลยในการสร้างความสัมพันธ์ดีๆ กับทุกๆ คนรอบตัวเรา ไม่ใช่แค่มนุษย์ด้วยกันนะ แล้วสุดท้ายนะครับ เรื่องนี้ก็กลายเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อย้ำเตือนความจริงง่าย ๆ ข้อหนึ่งที่ว่า ไม่มีใครในโลกนี้หรอกครับ ที่ชอบฟังคำพูดหยาบคาย ไม่มีเลย แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานก็ยังไม่ชอบเลย เพราะฉะนั้นการเลือกใช้คำพูดดีๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่มันคือสิ่งที่ควรทำเป็นปกติเลยด้วยซ้ำ ก่อนจะจบกันไปวันนี้ ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันเล่นๆนะครับ จากบทเรียนของโคนันทวิสารเนี่ย ลองกลับมาถามตัวเองดูว่า ในแต่ละวันที่ผ่านไปคำพูดของเรา มันได้สร้างอะไรขึ้นมาบ้าง มันได้ไปเติมพลังใจให้ใครหรือเปล่า หรือว่ามันเผลอไปทำร้ายจิตใจใครโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วจริงๆ แล้วเราอยากให้ผลลัพธ์ของคำพูดเราเป็นแบบไหนกันแน่